ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามาเหนียวแน่นอย่างยาวนานนะ หรือว่าจะเป็นสมาชิกที่เพิ่งจะสมัครเข้ามาใหม่ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะ ก็ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกภพสำหรับการส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับรถคันใหม่ครับ BZ ห้าสิบแปด สอง นะครับ ซึ่งผู้เล่นก็คือ แอดซิงของเรานะครับ หรือว่า Banana Viva นั่นเอง แต่ว่าในเกมนี้นี่ แอดซิงเอา ไอ ดี ที่เป็นของ Wargaming มาเล่นนะครับ เพราะว่ารถมันยังไม่มานะเอามาชมกันนะ ในเกมนี้ก็อยู่ใน map โพโคลอฟกานะครับ เกิดทางฝั่งเหนือมีธงกลางอันเดียวครับ ให้ชิงกัน แล้วก็ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier แปด tier เก้า ไม่มีจอนครับ ไม่มีอาร์ตี้ แอดซิงเดินตรงเข้ามาตรงกลาง map มุมกดดีอยู่แล้ว เล็งไปที่ เอ็ม สี่สิบเอ็ด เก้าสิบ จี เอฟ หรือว่า Black Bulldog ครับซัดเข้าไป ห้าร้อยสิบ ปืนคันนี้ค่อนข้างคมครับเท่าที่เห็นใส่อุปกรณ์มาสามชิ้นก็มีปรับเสถียร มีโหลดเร็ว แล้วก็เพิ่มเลือดนะ หัวส้มมาด้วยนะครับ ไม่มีจอในเกมนี้ก็สบายครับ โอ้โห เล่นเนินกันเพลินครับแบบนี้ หัวแข็งแข็ง ปืนคมๆแบบนี้ครับ ลองมาดูรถคันใหม่กันนะ ด้านหน้าเห็น ซี ซี Mark ทู แล้วก็ Skoda ที ห้าสิบหก ครับซัดเข้าไป สี่ร้อยแปดสิบเก้า damage ตอนนั้นนี่ดีมากครับ คันนี้ดีมาก โหลดไม่ได้นานด้วยนะครับ ใช้ได้นะ น่าเล่นอยู่ น่าเล่นอยู่ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ครับแหม หันหน้ามาทางนี้แต่ว่า เผลอๆก็ยิงได้ ทางซ้ายครับ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ห้าหนึ่ง ป้อมสต็อกซะด้วยนะ ยิงไม่โดนครับเมื่อกี้ ซัดดินไปเต็มๆ <laughs> รอโหลดครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู เหมือนจะเผลอๆนะ ขึ้นมาแหมไม่เผลอครับ หันมาทางนี้ครับ พยายามจะจิกหัวแต่ว่าไม่โดนครับ อี แอล ซี Event เก้าสิบ ของทีมของ แอสซิง นี่เข้าไปเปิดให้เห็นเป็น Bat Chat สิบสอง ที แล้วเพื่อนเก็บไปแม่มี Centurion Centurion หนึ่ง ยิงเข้ามาอ่าหันมา Snap Black Bulldog ครับ ซัดเข้าไปเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งคิว สกอร์ยังสูสีครับ ตึงๆต้นเกม สาม เท่า ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ครับ กำลังเผลอเลย ขึ้นมาปั๊บ เต็มๆครับ ห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ข้างป้อมไปเต็มๆ นัดหนึ่งห้าร้อย ห้าร้อยนะ หนักๆเลย แอสซิงไม่ได้ใส่ลายมาด้วยนะ บอกไม่จำเป็นนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องพราง ไม่เน้นความสวยงาม มี อี แอล ซี เว้น เก้าสิบ ก็ไปเปิดให้ดีนะครับ พยายามจะไปเปิดให้อยู่ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ครับ ได้อยู่ครับ เห็นด้านข้างครับ ซัดเข้าไปเต็มๆอีก ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โอ้โห ทางซ้ายมี Centurion หนึ่งนะ ซัดเข้ามาแค่แทร็กเหลืองๆเท่านั้นนะครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู นี่ถอยครับ โดนไปเยอะเหมือนกันนะ ด้านหน้าครับ Centurion เจ็ดทับหนึ่ง ครับ ซัดข้างป้อมเข้าไป สี่ร้อยหก ครับ แม่ใกล้ๆแบบนี้ไม่พลาด ไม่พลาดอยู่แล้ว ซี ซี หนึ่ง Mark ทู นี่จ้องเขม็งเลยครับ โอ้โห บอกโดน โดนมาเยอะนะ โดนมาเยอะ เอ้า Centurion หนึ่ง ใช้ลูก เอช อี ครับ ซัดเข้ามาห้า คือ Centurion หนึ่งนี้เหมือนกับปืนยังไม่ top นะ ปืนแบบเล็กๆนะ แปะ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 เข้ามา อ่า เนี่ย เผลอๆครับ เรียบร้อยสิครับอย่างนี้ เก็บไปคิวหนึ่งเป็นสองคิวครับ แล้วก็ อี แอล ซี Event นี่เพื่อนเห็นซู หนึ่งร้อยสามสิบ พี เอ็ม ครับ แต่ว่าไม่ทันครับ ยังโหลดอยู่ครับ แหม เพิ่งจะยิงไปเมื่อกี้นี้เอง ไม่งั้นก็ อืม น่าเอาลูก เอช อี ยิงจริง <laughs> แหม่ อีเวนต์นี่เปิดให้ดีจริงๆครับ ดันไปถึงนู่นเลยนะ เกือบสุด สุดทางตะวันตกเลยนะครับ ตอนนี้ก็โฟกัสทางซ้าย ทางขวาเหลือคันหนึ่งครับ สโกด้า ที ห้าสิบหก โอ้ เจ็ดทับหนึ่งครับ โอ้โห ใช้ลูก เอช อี ยิงเข้ามานะ สี่ร้อยกว่าเลย ยังดีว่าต้องมีหินตรงนี้บังอยู่ โอ้โห โอ้โห โดนครับ โดนครับ โดนมาหนักอยู่ อ่ะ เจอแล้วครับ เรียบร้อยครับ เก็บ เจ็ดทับหนึ่ง ไปครับ อีกคิวหนึ่งเป็นสามคิว แล้วก็ตรงนี้ อี เจ็ดห้า เผลอๆอีกแล้ว เผลอๆอีกแล้ว รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ โหลดใกล้เสร็จครับ ออกมาปั๊บ โอ้โห โดนอยู่ครับ เข้าอยู่ครับ สี่ร้อยเก้าสิบหก แม่ โอ้เจอแล้วเซนจูเรียน <laughs> เซนจูเรียนหนึ่งสุดนู่นเลยครับ ห้าร้อยกว่าเมตรครับซัดเข้าไปสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ปืนใช้ได้เลยนะปืนคมดีจริงๆ บีซอนเต้ครับข้างป้อมไปอีกห้าร้อยสี่ครับ ทางขวามี อี เจ็ดห้า ครับหันป้อมให้ขนาดนี้ด้วยแหมมุมกดมัน นิดนึงพยายามเล็งเพจล่าง เรียบร้อยครับ เน้นเน้นเข้าไปครับเป็นสี่คิวแล้วก็เดินลงล่องครับ บีซอนเต้ ซี สี่สิบห้า โอ้โหเดินไม่ได้เดินลงล่องด้วยเดินแบบเปิดเปิดแลกไปเลยครับสี่ร้อยเจ็ดสิบสามแต่เขา เป็น auto load นะแต่ว่ายังดีว่านัดสองนัดสามนี่ยังไม่เข้า อีกนัดเดียวครับ กดลงมา เรียบร้อยครับ ห้าคิวไปครับตรงนี้ เหลืออีกสามคันครับ อ๋อเหลือสองคันแล้วนะ เซนจูเรียน เจ็ดทับหนึ่ง แหมอีเวนต์นี้เปิดให้ดีจริงๆเลย เจอแล้วครับ ชะโงกตรงนี้เป็นเนินพอดีเลย เล็งสักนิดแล้วก็ซัดครับโอ้โหขึ้นไปแปดร้อยห้าสิบนี่ไปรวมกับเพื่อนนะซัดเข้าไปเมื่อกี้สี่ร้อยห้าสิบห้าครับ ได้อีกสักนัดหนึ่งจะสวยมาก ได้อยู่ครับแล้วก็เดินมาหาซะด้วยห้าร้อยสามสิบสามแล้วเพื่อนเก็บไปเรียบร้อยครับงานนี้ easy โอ้ยิงไปไม่น้อย เดี๋ยวไปดูคะแนนกันนะครับ ในเกมนี้ก็เอ็มแตกไปเรียบร้อยสำหรับรถคันใหม่คันนี้นะครับสำหรับ แอดซิงนะครับ Banana Viva BZ ห้าสิบแปดสอง ครับเอ Tanker ได้ High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่ได้เงินมา เก้าหมื่นหกพัน ค่าประสบการณ์ หกพันเจ็ดร้อยสิบหก นะครับยิงไปหลายคัน ยิงไปทั้งหมด หกพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ damage ห้า kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด ยิงไป สิบแปด นัดเข้าเป้า สิบเจ็ด เจาะเกราะ สิบหก นะคือแบบปืนค่อนข้างดีมากนะปืนใช้ได้เลยนะเจ๋งดีนะ damage รวมนี้ หกพันแปดร้อย แล้วก็มีบล็อกไป หนึ่งพัน มี assist อีก แปดร้อยแปดสิบสอง นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หนึ่งหมื่นสามพัน ค่ากระสุน ห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น ครับเหลือเงินมาใช้ เจ็ดพันแปดร้อย นะคันนี้เป็นรถ reward เป็นรถ Battle Pass นะ มันไม่ได้บวกตังค์ให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะไม่ได้มีเงินให้เยอะแยะก็ไม่ต้องสงสัยนะครับถ้าอยากได้ตังค์ก็ไปกด boost เอานะ แต่ว่าก็เป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งนะ เพราะว่าปืนค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็มุมกดดีด้วยนะครับ มุมกดดีด้วยอย่างที่เอาไปรีวิวให้ได้ได้ชมกัน แต่ว่า ตอนนี้คนน่าจะโฟกัสอีกคันหนึ่งซะมากกว่านะ เพราะว่าคันนั้นเป็นรถสายที่แบบ แปลกๆของเยอรมันนะ แต่ว่าก็รอกันไปนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณแอสซิงที่เอาคลิปมันๆมาให้ได้ชมกัน แล้วก็เป็นรถใหม่ บี แซด ห้าสิบแปด สอง ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ใครอยากสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ หรือว่าจะส่ง Super Thanks กันก็ยินดีนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ